นะคะมาดูแนวทางการพัฒนาเรื่องของการศึกษากันบ้างนะคะซึ่งมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน.ค่ะร่วมกับทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะจัดการประชุมวิชาการนานาชาติว่าด้วยเรื่องของการเรียนการสอนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์หลังภาวะการแพร่ระบาดของ COVID-19 นะคะเพื่อที่จะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้หาแนวทางต่อยอดพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไปในอนาคตค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการและคณะผู้จัดงานค่ะได้เฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปาฐกถาพิเศษในหัวข้อการพัฒนาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ศึกษาที่ยั่งยืนช่วงหลัง COVID-19 ค่ะทรงกล่าวถึงความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งคนยุคหลังโควิดจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะคะทั้งการ reskill upskill และเรียนรู้
อืม
new skill ด้วย
ครับ
ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะแล้วก็สอดคล้องกับความต้องการใหม่ๆการจัดการเรียนการสอนจึงไม่ได้มุ่งสอนแค่ความรู้แต่ควรจะสอนให้เรียนรู้แบบรอบด้านปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะคะ การประชุมวิชาการนานาชาติครั้งนี้ค่ะยังมีการบรรยายจากมิสซูฮยอนคิมผู้อำนวยการของสำนักงานยูเนสโกส่วนภูมิภาคณกรุงเทพเป็นเรื่องของความสำคัญด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในการส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงและฟื้นฟูสังคมโลกอย่างยั่งยืนค่ะ ยังมีการบรรยายจากศาสตราจารย์นายแพทย์ดรูไวส์แมนนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์ปี 2023 ค่ะเป็นผู้ที่มีส่วนคิดค้นและพัฒนาวัคซีน mRNA และการบรรยายของนักการศึกษานักวิทยาศาสตร์ไทยและนานาชาติที่ร่วมเสนอแนะแนวทางการฟื้นฟูการศึกษาหลังการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะ โดยรองศาสตราจารย์ดร.พินิติรัตนานุกูลเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาได้กล่าวว่าในอนาคตเทคโนโลยีสารสนเทศจะมีบทบาทต่อการเรียนการสอนการเข้าถึงแหล่งความรู้ของนักเรียนมากขึ้นนะคะครูจึงต้องปรับบทบาทและนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนค่ะ
ผมว่าที่สำคัญที่สุดนะครับเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลความรู้ได้ง่ายขึ้นไวขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูเนี่ยจะต้องตามในจุดนี้ให้ทัน คุณครูจะควรจะ พัฒนาบทบาทของตัวเองนะครับในลักษณะของผู้ส่งเสริมผู้ชี้แนะ นะครับมากขึ้น ว่าถ้าเด็กต้องการรู้เรื่องนี้หัวข้ออย่างนี้ควรจะชี้แนะว่าไปหาได้ที่ไหนในลักษณะไหนแล้วก็จะใช้ประโยชน์อย่างไรครับ
งานประชุมวิชาการนานาชาติครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่องค์การยูเนสโกประกาศยกย่องและร่วมเฉลิมฉลองพระเกียรติคุณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมค่ะในวาระเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีวันประสูติในปีพ.ศ. 2566 นะคะซึ่งภายในงานยังมีการแสดงนิทรรศการ 3 โซนด้วยกันค่ะก็มีโซนที่ 1 Talented Students นะคะก็พูดถึงการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน กลุ่มนี้ให้สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ มีโซนที่ 2 ด้วยนะคะ Inclusive Education ค่ะนำเสนอแนวทางการแก้ปัญหาของความเหลื่อมล้ำที่ส่งผลให้การกระจายตัวของการศึกษานั้นไม่ทั่วถึง และยังมีโซนที่ 3 Digital Transformation นะคะพูดถึงบทบาทของสื่อการเรียนรู้ดิจิทัลในยุคปัจจุบันค่ะ